เวลาเลือก buff ต้องเลือกเอง กดผ่านด่านกดผ่านเองอืมไม่งั้นถ้ามันเลือก buff มั่ว คุณจะได้เล่นใหม่นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาสอน Semi AFK Paragon ด่านทะเลทรายกัน ซึ่งตัวละครมีอะไรบ้างเรามาดูครับผม ตัวละครนะครับผมก็จะมีเป็นตัว damage หนึ่งตัวผมเลือกเป็นซาเซอินโมนาดอ่าใครที่ไม่มีโมนาดก็อาจจะเลือกเป็นตัวธรรมดาที่ damage หนักๆก็ได้นะครับ ย้ำนะว่าช่องแรก damage หนักๆตัวอะไรก็ได้ ช่องที่สองครับจะเป็น damage รองผมเลือกเป็นอูซุยครับอ่าผมก็เอาอูซุยมานะครับอืมเป็นอูซุย buff ของอูซุยก็จะเป็น buff ตีไวอ่าก็คือ buff ลด cooldown นั่นเอง ช่องที่สามครับเป็นเงินอ่าเป็น buff เงินนะครับ buff เงินเล็กครับอ่าเงินเล็กเป็น buff ทองอ่าช่องที่สี่เป็นเงินใหญ่ครับ buff ทองเหมือนกันอืมช่องที่ห้าคอกโคไดเป็นพี่เคครับพี่เคไม่ต้อง up level ก็ได้ครับขอไป up ระยะมันให้ระยะมันกว้างๆนะครับพี่เคนะครับช่องที่หกครับอ่าช่องที่หกก็จะเป็นตัวบีนตัวทัวเอาไว้ตัดเลือดเวลาเราเลือก buff ตัดเลือดมานั่นเองหกตัวนี้อืมก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยนะจ๊ะขนาดหน้าจออ่าเราจะไปดูขนาดหน้าจอนะครับขนาดหน้าจอไปที่ตั้งค่าครับเสร็จแล้วไปที่ระบบนะครับขนาดหน้าจอจะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับผมมาตราส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนขนาด ยู ไอ ที่ใช้ครับผมไปที่ตั้งค่าผมตัวนี้ปรับขนาด ยู ไอ เป็นหนึ่งนะครับอ่าปรับเป็นหนึ่งไฟล์ที่ใช้เป็นไฟล์เบอร์เจ็ดนะครับผมอัดให้ใหม่แล้วเรียบร้อยเป็นทะเลทราย Paragon ฝันร้ายชั้นที่อ่ะยี่สิบหกไปเลยลูกโอเคสำหรับตัวนี้ผม buff นะครับผมเลือกเป็นแดงเขียวม่วงครับอ่าเขียวก็เป็นฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูศัตรูนะครับอ่าแดงเขียวม่วงแดงเขียวม่วงแดงอ่ะไปแดงอ่ามีแดงเลือกแดงมีเขียวเลือกเขียวมีม่วงเลือกม่วงนะครับเป็นแดงเขียวม่วงนะครับแดงเขียวม่วงอันนี้ก็แดงนะจ๊ะแดงเขียวม่วงเลือกอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแดงเขียวม่วงแดงเขียวม่วงอ่ะไปแดงจ้ะมีแดงไปแดงมีเขียวไปเขียวมีม่วงก็ค่อยไปม่วงนะครับอืมอ่ามีแดงยังมีแดงอยู่เลือกแดงก่อนมีแดงอยู่เลือกแดงก่อนอ่าไม่มีแดงไปเขียวอ่ามีเขียวเลือกเขียวครับผมอ่าเสร็จแล้วก็ไปม่วงนะจ๊ะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับเล่นแบบคล้ายๆตอนที่ผมสอนเล่นดาวนาเมกเลยอืมแดงเขียวม่วงแดงเขียวม่วงเวลาเลือกการ์ดเราต้องเลือกเองนะครับให้มันเลือกให้ไม่ได้นะครับอืมเพราะว่าถ้าให้มันเลือกให้มันจะเลือกมั่วมั่งเลือกเป็นวิ่งไวเลือกเป็นโล่บ้างเลือกเป็นอะไรบ้างอ่าเราจะทำให้มอนหลุดไปเยอะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเลือกอย่างเงี้ยมอนไม่หลุดแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะเขียวก็ไปเขียวแดงเขียวม่วงแดงเขียวม่วงอ่ะแดงเขียวม่วงอ่ะเสร็จแล้วพอเลือกการ์ดเสร็จครับผมซูมหน้าจอออกมาเสร็จแล้วเอา
มือถือเอเอฟเคยังไง
respawn ของตัวเองครับ respawn ตัวเองให้มาอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางแล้วก็หันหน้าไปทางที่มอนจะออกนะครับเห็นบ้านหลังนี้ไหมครับเลือกช่องที่สองครับหน้าต่างช่องที่สองครับเอาขีดช่องที่สองครับเอามาชนกับหน้าต่างช่องที่สองตัวนี้ครับชนแบบนี้เลยป้าบอ่ะชนแค่นี้ก็ได้เสร็จแล้วกดเริ่มมาโคได้เลยจ้ะยึบกดวางก็ได้นี่ขนาดเอาโคได้มาแล้วนี่ ปุ๊บชาชาอิน อุซุย ซาชาอินก็คือตัว damage นะครับตัว damage นะครับอ่าใครมีตัว damage อะไรเอามาวางที่ซาชาอินได้เลยครับผมก็คือตัว damage คือสล็อตแรกสล็อตแรกจะเป็นตัวเดียวนะครับจะวางหนึ่งตัวเพราะว่าตัวที่หนึ่งตัวเนี่ยผมจะอัพให้ตันครับอืมตัวกลางเราจะอัพให้ตัน เสร็จแล้วก็อัพตัว damage ไปสองรอบครับอืมอัพตัว damage ไปหน่อยจะได้มี damage วิ่ง อ่าเอาคอกโคไดมา slow
กดเปิดไฟล์พี่แล้วทำไมมันขึ้น
อืมคอกโคไดด้านซ้ายครับอีกทีหนึ่ง
error หรอครับ
อืมคอกโคไดวางไประยะระยะระยะสี่ระยะไปเลยครับนี่อยู่ทั้งสี่ระยะไปเลย โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็แบบตัวตั้ง อ่ะรอบนี้อัพชาชาอินทันครับ <laughs> อย่าลืม คือเมื่อกี้ผมลืมอัพตังไปไม่เป็นไรรอบนี้อัพตังให้ เขียนเสร็จเดี๋ยวอัพแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ขอเขียนให้แป๊บหนึ่ง ทำไม เอ เอฟ เค Paragon ด่านเดิมสามสิบรอบแล้วไม่ได้เพชรอะครับเพราะว่าเป็นด่านเดิมครับด่านเดิมจะไม่ได้เพชรครับ อืมต้องลงไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไป ตันยัง ตันหมดแล้วนะตรงนี้ โอเค กระทืบไม่ตันหมดแล้วครับ ต่อไปอาจจะอัพชาชาอินขึ้นมาหน่อยนิดนึงครับอืมอัพตัว
ใจสองหมื่นผมเล่นบูดีทีเดียว
damage ของคุณผมจะกดย้ำๆให้นะครับเอ่อรอบเจ็ดผมจะอัพ damage คุณขึ้นมาหน่อยนิดนึง ผมว่ารอบนี้คงไม่หลุดคงไม่อะไรผมจะได้เอาไฟล์นี้อัพได้สักทีอัดมาสามสี่รอบแล้วแหม เดินขยับบ้างละอะไรบ้างละกดปุ่มกระโดดกดปุ่มอะไรนะกดปุ่มซ้ายขวาหน้าหลังเล่นบ้างละ
ผมตัว damage สลับกันได้อูซุยนาดพอใช้ได้ไหมครับ
ใช่ อ่าก็ต้องหาตัว damage รองครับถ้าคุณมี damage สลับกันใช่ไหมได้อูซุยโมนาดคุณก็อูซุยโมนาดมาวางเป็นช่องแรกช่องที่สองคุณก็หาตัว damage อื่นเอาเวจิต้ามาก็ได้มั้ง ผมไม่มั่นใจตัว damage รองนะครับ เอาเป็นตัว damage รองอะไรก็ได้ อืม ตั้งแต่ขึ้นเก้าไปขึ้นสิบเป็นต้นไปครับเดี๋ยวจะอัพตัว damage ให้ตันนะครับ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราวางอ่าบีนไปช่วยครับอืมจะช่วยตัดเลือดด้วยแล้วก็ช่วยลบโล่ไว้ด้วย บีนนะ อืม ก็ได้ วางได้สี่ตัวนี่หว่า กดวางอีกทำไมวะ นั่นเลยสิ ไม่เป็นไร วางแค่นี้แหละ เหลือบีน อ่า บีนมาวางก่อนก็ได้ อ่า เผื่อมีใครหยุดหลุดระยะมา อ่ะ ผมย้ำซาซาอินให้ เอาให้เต็มเต็ม หลับซ้ายขวา ผมจะเฉลี่ยเฉลี่ย damage เท่ากันซ้ายขวาครับ อ่า อย่าไปโดนปุ่มเดินนะโดนปุ่มเดินอยู่ฟาวทันที โอเค รอบสิบห้าครับ อืม อัพสลับกันนะ อ่ะ พอตังค์หมดแล้วใช่ไหมครับ พอตังค์หมดแล้วขายตัวนี้ครับ เพื่อที่จะอัพบินหนึ่งตัว อัพบินให้ได้ระยะบิน อ่า แล้วก็อัพบินหนึ่งตัวครับ อัพให้ได้ระยะ เพื่อที่ไปตัดเลือด อืม แล้วก็กดปิดตัวนี้ได้เลย อ่ะ แล้วกด save แล้วนะ โอ้โห very good สอน เอ เอฟ เค raid เรนโกคุแบบใช้ damage เป็นหลักเป็นอีกิทโมนาดตัวเดียวหน่อยครับผม อ่า ใช้ที่ที่แจกแล้วไม่ผ่านครับ ลองกดเองอัดเองดูครับ ลองกดอัดเองดู เออ เพราะว่าแต่ละคนมัน stat ไม่เท่ากัน ผมไม่รู้ของคุณ stat ยังไง ลองกดอัดเองอัดมันอาจจะเป๊ะกว่า เพราะว่าผมไม่มีไม่มีอิงกิตโมนาดให้อัด ไอ้ไม่มีอินกิตโมนาดให้อัด
รอดูความสำเร็จครับห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
รอดูความสำเร็จได้แหละ เราต้องกดเล่นไฟล์ดูว่าไฟล์มันใช้ได้หรือเปล่า ถ้าไฟล์มันใช้ได้ก็ the best ปาดบืด ระวังตัวหนึ่งไว้เกือบสุดระยะ มันต้องได้แหละแหม มันดีตรงที่ว่าอ่าไอตัวที่ผมเอามาลงอ่ะมันเป็น Full เอ โอ อี ค่อนข้างสูงครับผมอ่าอย่างอุซุยก็เป็น Full เอ โอ อี ซาเซอินก็เป็นกึ่งกึ่ง เอ โอ อี ใช่ไหมครับ อ่ะผ่านโอเคอย่าลืมเวลาเลือก buff ต้องเลือกเองนะครับอืม เวลาเลือก buff ต้องเลือกเองกดผ่านด่านกดผ่านเองอืมไม่งั้นถ้ามันเลือก buff มั่วคุณจะได้เล่นใหม่นะจ๊ะเออกด Paragon ชั้นยี่สิบเก้า โอเคเป็นว่าวางใช้ได้นะครับผมสำหรับใครที่จะใช้ตัวนี้นะผมไฟล์ที่เจ็ดอัปเดตให้แล้วนะครับเข้าไปกดเข้าไปตำเข้าไปยำเข้าไปชิมกันได้นะครับผมไฟล์ที่เจ็ดนะจ๊ะอ่าสำหรับคลิปหน้าใครอยากให้มี map อะไรอีกก็ request กันได้เลยแต่รู้สึกว่าในใจผมมีแล้วครับผม map หน้าก็คือ Double Dungeon รังซ้อนรัง Paragon นั่นเองเพราะว่าผมลงเล่น Nightmare ไปแล้วตัวนู้นรู้สึกว่าจะง่ายกว่าแบบนี้อีกไม่รู้ทำไมเออเพราะว่ามันไม่มีโล่มันไม่มีเกาะมันมันไม่ต้องมาคอยตีเกาะโอเคนะจ๊ะอืมเจอกันที่รังซ้อนหลังคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน Very good well well.